วันนี้เราจะมาทำโยคะ ห้า นาทีนะคะ ยืดตัวสำหรับตอนเช้า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มในท่า cat cow นะคะ หัวไหล่อยู่บนข้อมือ สะโพกอยู่บนหัวเข่า หายใจเข้า หย่อนหน้าท้องเปิดหน้าอกไปข้างหน้า หายใจออก โก่งหลัง เก็บคาง เปิดสะบัก หายใจเข้า เปิดหน้าอก แอนสะโพก หายใจออก เก็บสะโพก ทำต่อไปอีกประมาณห้าลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เวลาเราหายใจออก พยายามให้ทุกคนขมวหน้าท้อง ตึงสะดือเข้าหาตัวของเรา โอเคค่ะ รอบสุดท้าย โอเค กลับมาเจอกันที่ neutral position นะคะ เราจะมาใน puppy pose อยู่ในท่าเดิมเราค่อยๆเดินมือเราออกไปข้างหน้า สะโพกยังอยู่ข้างบนหัวเข่านะคะ ค่อยๆหายใจออก ดันหน้าอกลงมาที่พื้น สามารถเอาคางวางที่พื้น หรือถ้าไม่ก็หน้าผากวางที่พื้นได้เลย อยู่ในท่านี้รู้สึกหน้าอกของเราเปิด เหยียดแขนไปข้างหน้ายาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆรู้สึกหน้าอกของเราหย่อนไปหาพื้นทุกลมหายใจออก โอเคนะคะ เราจะค่อยๆออกจากท่านี้ ค่อยๆเดินมือเข้ามาหาลำตัว กลับมาใน tabletop position หายใจเข้าลึกๆ เราจะจิกเท้าเราเข้าหาพรม กดน้ำหนักเข้าไปที่มือ มือ นิ้วมือ เปิดกว้างๆ เหมือนตุ๊กแก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆ ดันสะโพกขึ้นท้องฟ้า มาในท่า downward facing dog ค่อยๆ ย่ำที่พื้น งอเข่าซ้าย งอเข่าขวา งอเข่าซ้าย งอเข่าขวา ดันแขนให้ตรงไว้นะคะ ปล่อยคอสบายๆ ให้คอยาวเป็นแผ่นเดียวตรงกับแผ่นหลังของเรา ค่อยๆยืดข้างหลังขาของเราโดยการงอเข่าซ้าย เข่าขวาสลับกันไปสลับกันมาโอเคค่ะ แล้วหายใจเข้าเขย่งเท้ามาที่ปลายนิ้วเท้า หายใจออกดันส้นเท้าลงไปหาพื้น โอเค แล้วค่อยๆออกจากท่านี้เราจะเดินมือเข้ามาหาเท้านะคะ ค่อยๆเดินมาทีละนิด ทีละนิด พับตัวลงไว้ข้างหน้า แล้วเราจะมาใน Ragdoll Pose ค่อยๆเอามือทั้งสองข้างมาจับข้อศอกของอีกข้างหนึ่ง ปล่อยคอสบายยาวๆ ปล่อยให้แรงโน้มถ่วงดึงเราไปหาพื้น ยืดสันหลังเรายืดหลังขาเรา อาจจะเหวี่ยงไปด้านขวา เหวี่ยงไปด้านซ้าย ยืดยืดตรงส่วนที่เรารู้สึกเมื่อยสำหรับใครที่ตึงมากสามารถงอเข่าเยอะๆในท่านี้เลยนะคะ แล้วทุกลมหายใจเข้าหายใจออกพยายามเอาหน้าท้องลงมาหาต้นขาของเราโอเคค่ะ ลมหายใจต่อไปค่อยๆวางมือมาที่พื้น หมุน เอ่อ หมุนตัวค่อยๆขึ้นมา เก็บคอไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆหมุนกลับขึ้นมา แล้วถ้าเรามายืนตรงแล้วค่อยๆเอาหัวขึ้นมา รู้สึกเลือดไหลลงกลับไปสู่ร่างกายของเรา โอเคค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะหายใจเข้ายืดลำตัวยาวๆ ขึ้นหาท้องฟ้า ยืด หายใจออก กลับมามือวางข้างลำตัว อีกรอบนะคะ หายใจเข้ากวาดมือกว้างๆ ยืดแขนขึ้นหาท้องฟ้า รู้สึกข้างๆลำตัวเราได้ยืดเหมือนมีใครมาดึงเรา หายใจออกกลับมา ต่อไปเราจะเปิดแขนไปกว้างๆ ไปด้านข้างนะคะ แล้วหายใจออกค่อยๆเอามือมากอดตัวเอง ยืดสะบักของเรา เปิดสะบักกว้างๆ กอดตัวเองแน่นๆ โอเค อีกรอบนะคะ หายใจเข้า เปิดแขนไปด้านข้างกว้างๆ หายใจออก กลับมากอดตัวเอง โอเคค่ะ วันนี้เราก็เสร็จกันแล้วนะคะ